ค่ะสำหรับวิธีการใช้ชุดคำสั่งถัดไปนะคะ ในการสร้างให้ตัวละครมีการเคลื่อนไหวโดยมี 1 ตัวละครแต่มี 2 ลักษณะในการเคลื่อนไหวหรือเป็นลักษณะแอนิเมชันนะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะสร้างเป็นปลาขยับปากแล้วก็เคลื่อนที่นะคะ โดยให้คุณลบตรงนี้ไปก่อน คลิกขวาลบนะคะ แล้วนำเข้าตัวละครที่เป็นปลานะคะ เป็นปลาฉลามก็ได้ นำเข้ามา 1 ตัว แต่ลักษณะนะคะ เราจะทำให้เป็น 2 ลักษณะก็คือหุบปากกับอ้าปาก ให้คุณไปคลิกที่ชุดนะคะ หลังจากนั้นนำเข้า ตัวละครที่เป็นปลาฉลามในลักษณะอ้าปาก ก็คือเราจะมี 2 ชุด แล้วคราวนี้เราจะใช้คำสั่งก็คือชุดถัดไปนะคะ เพื่อให้ตัวละครมีลักษณะในการขยับปาก โดยการวนซ้ำก็คือชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะคะ ก็จะสลับกันไปมานะคะ แล้วเราก็จะมาเขียนคำสั่งกันนะคะ ก็คือ เมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะ เราจะให้ปลาเคลื่อนไหวก็คือเคลื่อนที่ 19 แล้วถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับนะคะ แล้วก็ให้เคลื่อนที่ตลอดเวลาโดยเอาคำสั่งวนซ้ำตลอดมาใส่ หลังจากนั้น ให้คุณเอาไปเอาชุดคำสั่งก็คือบล็อกลูกบล็อกชุดถัดไปมาใส่นะคะต่อ เพื่อให้ปลามีลักษณะในการขยับปากไปมานะคะตอนนี้ปลาก็จะขยับปากไปมานะคะ ซึ่งมันจะกลับหัวใช่ไหมคะ ให้คุณคลิกอันที่2ก็คือเฉพาะหน้าซ้ายขวา แล้วก็ทำอันนี้ก็คือ
ฉันบอกแล้วบอกเมื่อวาน
แล้วจะสังเกตว่าปลามันจะขยับปากเร็วไป ให้คุณเอา
แกทำอะไรอยู่
คำว่ารอนะคะมาใส่ มันก็จะขยับช้าลง ถ้ามันขยับช้าไปก็คือให้คุณเอาคำว่า เปลี่ยนคำว่ารอนะคะ
เนี่ยกำลัง
เป็น 0.5 มันก็จะเร็วขึ้นนะคะคำสั่งชุดถัดไปก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนสามารถจะเอาไปทำเกี่ยวกับคนในลักษณะให้คนขยับเดินก้าวซ้ายขวาก็ได้นะคะ แต่ตัวละครนี้ก็คือจะต้องเป็นตัวละครเดียวกัน โดยนำเข้าจากชุดคำสั่งก็คือไปนำเข้าที่ชุด แล้วก็นำเข้าปลาฉลามมา2ลักษณะนะคะ แล้วก็เขียนสคริปต์ โดยเอาสคริปต์ชุดถัดไปมาใส่นะคะ